สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ มาแล้วนะครับ กับการสรุปผลคะแนน จากเพจงานประจำปีทั่วไทย ในรอบนี้เข้มข้นและสูสีมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เพราะในรอบนี้จะคัดให้เหลือเพียง แปด ศิลปินที่ผ่านเข้ารอบในศิลปินที่ชื่นชอบ งานประจำปีทั่วไทยโพลรอบ แปด ศิลปินสุดท้าย หนึ่ง สมาชิกต่อ หนึ่งโหวตนะครับ เป็นการโหวตให้ศิลปินที่ท่านรัก และชื่นชอบในรอบ แปด คนสุดท้าย และในรอบนี้ก็ถือว่ามีแต่ศิลปินระดับแนวหน้าของเมืองไทย และบอกได้เลยว่า เอฟ ซี แฟนคลับมากมายหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ คนที่หนึ่ง บอยศิริชัย คนที่สอง ไรอันกาดบัณฑิต คนที่สาม วิทย์ไฮเปอร์ คนที่สี่ ตรีชัยนรงค์ คนที่ห้า มนแคนแก่นคูน คนที่หก ไผ่พงศธร คนที่เจ็ด นันอนันต์ ไมทองคำ คนที่แปด เมกอภิสิทธิ์ คนที่เก้า เบียร์พร้อมพงษ์ คนที่สิบ ก้องห้วยไร่ คนที่สิบเอ็ด ลีโออาทิตย์ คนที่สิบสอง ลำเพลินวงศกร คนที่สิบสาม บังนัด ฟิวเจอร์แบนด์ คนที่สิบสี่ ฟอร์ม ชลพิพัฒน์ คนที่สิบห้า ซัน ไมทองคำ และคนสุดท้ายนะครับ คนที่สิบหก ไหมพิลมพร และนี่ก็คือรายชื่อศิลปินที่ผ่านเข้ามา ในรอบนี้ทั้ง สิบหก รายชื่อ และจะคัดให้เหลือเพียง แปด ศิลปินที่ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับโหวตเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ กับศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบนะครับ ขอย้ำนะครับ เป็นการร่วมสนุกไม่มีผลใดๆทั้งสิ้น และสามารถร่วมกันโหวตเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ ในเพจงานประจำปีทั่วไทย และเรามาดูการสรุปผลคะแนนล่าสุดนะครับ ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับศิลปินชาย อันดับหนึ่งได้แก่ ไรอันกาดบัณฑิต สามพันแปดร้อยแปดสิบ คะแนนนะครับ อันดับสอง ลีโออาทิตย์ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสาม รำเพลินวงศกร หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ คะแนน อันดับสี่ บอยศิริชัย เก้าร้อย คะแนนนะครับ และอันดับห้า นันอนันต์ แปดร้อยยี่สิบสี่ คะแนนนะครับ และนี่ก็คือการสรุปผลคะแนนล่าสุดในตอนนี้นะครับ และจะมีการสรุปผลคะแนนอีกในอันดับต่อไปนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวที่ใหม่สดตรงทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP 198 นะครับ สวัสดีครับ